ประวัติศาลยุติธรรม ศาลในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีอยู่มากมายหลายศาลกระจัดกระจายกันอยู่ตามกระทรวงกรมต่างๆ และมีหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีต่างพระเนตรพระกรรณแทนพระมหากษัตริย์ ต่อมาเมื่อบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น มีการติดต่อกับชาวต่างชาติลัทธิชาวตะวันตก ก็ได้เผยแพร่ขยายเข้ามาทำให้ระบบศาลไทยเกิดการเปลี่ยนแปลง มิฉะนั้นอาจจะเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งกับชาวตะวันตกได้ จึงมีการปฏิรูประบบศาลไทยขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีบทบาทในการวางรากฐานระบบการศาลยุติธรรม โดยได้รวมศาลที่กระจัดกระจายอยู่ตามกระทรวงกรมต่างๆ ให้มารวมไว้ในที่เดียวกัน เพื่อให้การพิจารณาพิพากษาคดีดำเนินไปด้วยความรวดเร็ว ถูกต้อง เหมาะสม ไม่ทำให้ราษฎรเดือดร้อน ศาลจึงเป็นสถาบันที่ประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้แก่ประชาชนสืบมาตราบเท่าทุกวันนี้ และในโอกาสที่กรุงเทพมหานครครบรอบ 220 ปี ซึ่งตรงกับศาลยุติธรรมครบรอบ 120 ปี ในปีพุทธศักราช 2545 สำนักงานศาลยุติธรรมจึงร่วมกันจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ศาลไทย และหอจดหมายเหตุขึ้น เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ที่มีต่อศาลยุติธรรม จึงถือเอาวันที่ 21 เมษายนของทุกปีเป็นวันศาลยุติธรรมค่ะ จนกระทั่งได้มีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 แยกศาลยุติธรรมออกจากกระทรวงยุติธรรม บัญญัติให้ศาลยุติธรรมมีหน่วยงานธุรการของศาลยุติธรรมที่เป็นอิสระ ให้เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นผู้บังคับบัญชาขึ้นตรงกับประธานศาลฎีกา และพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการยุติธรรม พุทธศักราช 2543 มาตรา 5 บัญญัติให้มีสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานอิสระ มีฐานะเป็นนิติบุคคล เมื่อกฎหมายดังกล่าวมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคม 2543 จึงถือว่าศาลยุติธรรมแยกออกจากกระทรวงยุติธรรมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
ที่อยู่ของสำนักงานศาลแรงงานภาค 9 ตั้งอยู่ที่ถนนชลาทัศน์ ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วิสัยทัศน์ ศาลยุติธรรมเป็นสถาบันที่อำนวยความยุติธรรม เพื่อให้สังคมสงบสุข เป็นธรรมและเสมอภาคโดยยึดหลักนิติธรรม พันธกิจ 1. อำนวยความยุติธรรมเพื่อสร้างโอกาสความเสมอภาคและเท่าเทียมกันทางสังคม 2. พัฒนาและเสริม และสร้างระบบสนับสนุนการอำนวยความยุติธรรมให้มีความรวดเร็ว สะดวก ทันสมัย และเป็นสากล 3. เสริมสร้างความร่วมมือทางการศาลและระบบกระบวนการยุติธรรมไทยและต่างประเทศ 4. ดำรงความศรัทธาและความเชื่อมั่นในการอำนวยความยุติธรรม เพื่อความสงบสุขและความมั่นคงของสังคมไทยที่ยั่งยืน
โครงสร้างผู้บริหารศาลแรงงานภาค 9 นายก่อเกียรติ สุพลพงศ์ อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค 9 นายพิพัฒน์ แก้วอำไพ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะ นางราณี สุวรรณบุปผา ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะ นายคมสัน ภูมิภักดิ์เมธากุล ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะ นางสาวจิราพร สิริพงษ์ เลขานุการศาลแรงงานภาค 9 และนางโสภาสุขใส ผู้อำนวยการศาลแรงงานภาค 9 โครงสร้างบุคลากรศาลแรงงานภาค 9 แบ่งออกเป็น 5 กลุ่มงาน โดยมีหัวหน้ากลุ่มดังนี้ 1. นางอมรรัตน์ นกเพชร หัวหน้ากลุ่มงานช่วยอำนวยการ 2. นางศศิพัฒน์ กิไพโรจน์ หัวหน้ากลุ่มงานคลัง 3. นางสาวเรนู แซ่จิว หัวหน้ากลุ่มงานนิติการ 4. นางสาวฮาซานี เบนหลอหมาน หัวหน้ากลุ่มงานบริหารจัดการคดี และ 5. นางสาวปิยกุลมาราศี หัวหน้ากลุ่มช่วยพิจารณาคดี
ดิฉันได้ฝึกงานของศาลแรงงานภาค 9 ในกลุ่มงานช่วยอำนวยการกับเพื่อนอีกหนึ่งคน ที่ได้รับมอบหมายในการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ ก็คือพี่ๆในกลุ่มงานช่วยอำนวยการนะคะ ให้พวกเราทั้งสองคนช่วยกันทำงาน โดยลักษณะงานก็จะมีดังนี้ค่ะ 1. ทำบัญชีลงเวลามาปฏิบัติราชการทั้งมาและกลับของบุคลากรในศาลแรงงานภาค 9 2. จะมีการคัดแยกเอกสารเวียนและเวียนปอเข้าแฟ้ม 3. ทำสมุดคุมรับและส่งไปรษณีย์ตอบรับระหว่างโจทก์และจำเลย 4. ได้ทำบัญชีขอทำลาย โดยจะมีการคัดแยกหนังสือขอทำลาย ออกเป็นแต่ละหมวดหมวด รวมทั้งสิ้น 1,174 เรื่อง โดยแต่ละเรื่องนะคะก็จะมีการลงข้อมูลในบัญชี และส่งไปที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสงขลาเพื่อที่จะตรวจทานและขอสงวนเรื่องต่างๆ ไว้ในเรื่องใดบ้างค่ะ 5 นะคะ จะเกี่ยวกับผู้พิพากษาสมทบของศาลแรงงานภาค 9 รุ่นที่ 5 ทั้งฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง พี่ๆ ก็จะให้พวกเรานะคะทำกระดาษคำตอบ ใบกรอกคะแนนปากเปล่า รวมไปถึงการทำบัญชีลงคะแนนคุมสอบ และทำรายงานสรุปผลการคัดเลือกผู้ที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานภาค 9 รุ่นที่ 5 ค่ะ ในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคนะคะ ถือได้ว่าการมาฝึกประสบการณ์ในศาลแรงงานภาค 9 ในครั้งนี้นะคะ ไม่มีอุปสรรคเลยค่ะ เนื่องจาก ดิฉันนะคะเป็นคนที่ตื่นตัวในการทำงานตลอดเวลา รับรู้และเรียนรู้ในสิ่ง ต่างๆ ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ ข้อเสนอแนะในการฝึกประสบการณ์ในศาลแรงงานภาค 9 นะคะ ก็คือ 1 เลยนะคะ ก็คือถามใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ยคะจะ ได้รับสิ่งใหม่ๆ หรือประสบการณ์ใหม่ๆ จากหน่วยงานใดนะคะ แล้วก็ถ้าเรารู้แล้วว่าเราอยากจะไปฝึกหน่วยงานไหนนะคะ สิ่งแรกที่เราจะควรจะเตรียมตัวเลยนะคะ ก็คือข้อมูลพื้นฐานของหน่วยงานนั้นๆนะคะ และรวมไปถึงภาระหน้าที่ภารกิจของหน่วยงานนั้นๆด้วยค่ะ
ดิฉันนะคะก็จะได้มาฝึกในกลุ่มของงานคลังนะคะ โดยที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะคะ ในระบบการเงินการบัญชี ระบบรายจ่ายนะคะ แล้วก็มีการจัดซื้อจัดจ้างงานตรวจสอบทรัพย์สินนะคะ โดยภาระหน้าที่ที่ดิฉันได้รับผิดชอบนะคะ ก็จะเป็นการบันทึกข้อความเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างตรวจสอบนะคะ เพื่อขออนุมัติงบประมาณค่ะ บันทึกจ่ายเครื่องเขียนโปรแกรมในระบบโปรแกรมเบิกจ่ายเครื่องเขียนในสำนักงาน ศาลแรงงานภาค 9 นะคะ เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ บันทึกประวัติการซ่อมแซมบำรุงรักษาครุภัณฑ์ในโปรแกรมทะเบียนทรัพย์สินค่ะ และการลงทะเบียนบัญชีรายรับรายจ่าย เงินบัญชีทดลองราชการโดยพิงงบประมาณ 2559 และ 2564 ค่ะ ปัญหาในอุปสรรคนะคะในการฝึกงานของดิฉันในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มงานที่ดิฉันนะคะ รับผิดชอบจะเป็นเกี่ยวกับงานสายบัญชีโดยตรง ซึ่ง ไม่ได้ตรงกับที่ดิฉันได้เรียนมานะคะ ก็จะทำให้เกิดการทำงานผิดพลาดในบางครั้งนะคะ แนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ ก็คือถ้าหากเราไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็จะไปปรึกษาและถามพี่ๆนะคะ เพื่อขอความแนะนำในการทำงานนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานนะคะ และเราก็ต้องมีการเรียนรู้งานอยู่สม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะได้มาฝึกงานณศาลแรงงานภาค 9 ตลอดระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมา 3 เดือนแรกดิฉันได้ฝึกงานอยู่ที่กลุ่มช่วยอำนวยการ และอีก 1 เดือนดิฉันได้ย้ายไปช่วยพี่ๆที่ห้องบริหารจัดการคดี เป็นห้องที่เกี่ยวกับการจัดเก็บและรวบรวมคดีแรงงานต่างๆ ไว้ทั้งหมดค่ะ ภาระหน้าที่ในการทำงานมีดังนี้ 1. ให้บริการแก่ประชาชนที่มาขอคำปรึกษาและขอดูสำนวนคดีของตนเองค่ะ 2. สแกนสำนวนคดีแรงงานทั้งหมด และอุปสรรคในการทำงานในครั้งนี้ ดิฉันไม่ได้เรียนเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานมาโดยตรงทำให้เป็นอุปสรรคบ้างในบางครั้งทำให้ดิฉันต้องทำความเข้าใจศึกษาใหม่ และ ถามพี่ๆอย่างสม่ำเสมอค่ะ
สำหรับพวกเรานักศึกษาฝึกงานในศาลแรงงานภาค 9 ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใด พวกเราขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ